สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ซ่อมพัดลมตู้ฟักไข่นะครับ ช่วงหน้าหนาว หรือหน้าฝนนี่ จะไม่ค่อยให้แม่มันฟักนะครับ เพราะอุณหภูมิมันไม่นิ่งนะครับ แล้วก็รังไข่ผมจะไว้บน กรงไก่ตัวผู้ไก่หนุ่มนะครับ มันโดนฝนบ้างนะครับ ก็ต้องเก็บมานะครับ แล้วก็ พวกตัวเมียที่มันชอบกินไข่ในรังนะครับ ผมจะเอาไปใส่ใน กรงตักไก่ไข่นะครับ เก็บไข่เอานะครับ ได้ประมาณเจ็ดวันก็เก็บมาใส่ตู้ฟักนะครับ แบบนี้ชัวร์เลย รู้พ่อรู้แม่ แต่ว่าถ้าได้ เจ็ดแปดวันปุ๊บ เจ็ดแปดฟองเนี่ย ผมก็จะเอาตัวเมียไปปล่อยแล้วนะครับ ให้มันไข่ตามธรรมชาติของมันละทีนี้ พัดลมมันมีสองตัวนะครับ มันเสียไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวกลัวมันเสียอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไข่ตุยหมดเลยนะครับ ช่วงก่อนก็เก็บมาลูก ลูกไก่ได้ประมาณสักยี่สิบกว่าตัวนะครับ มาถึงก็เอามาเก็บไว้หลังบ้าน ทำ สายรัด ขาไว้นะครับ จะได้รู้พ่อรู้แม่นะครับ พัดลมมันอยู่ด้านในนะครับ เอื้อมไม่ถึง ต้องใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ เพราะมีขนที่มันฟุ้งในตู้ก็มีนะครับ พัดลมขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ พัดลมระบายในตู้ฟักรุ่นนี้นะครับ ตู้ผมไม่ได้ทำเองนะครับ ผมซื้อมานานแล้วครับ ตอนแรกซื้อมารุ่น เก้าสิบ กว่าฟองนะครับ แต่ให้น้องไปเชียงใหม่แล้ว แล้วผมซื้อรุ่นมา ถ้าผมจำไม่ผิดมัน หกแผงนะครับ ไอ้ตัวนี้ ใช้นานแล้วครับ นานหลายปีแล้วนะครับ แต่ถ้าจำเป็นก็เปิด ถ้าไม่จำเป็นก็ให้แม่มือปืนฟักนะครับ แต่ช่วงนี้ต้องเก็บเข้าตู้นะครับ อุณหภูมิมันเปลี่ยนบ่อยครับ แต่ถ้าใส่ตู้ฟักเนี่ยออกชัวร์ มันจะมีตายโคมบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนใกล้ สิบแปด วันก็เอามาใส่ตะกร้าไว้ งั้นเดี๋ยวมันจะหลงกันนะครับ ไม่รู้ว่าลูกตัวไหนอีก บางตัวก็ไข่มันซ้อนกันนะครับ ก็ต้องแอบดูว่าตัวไหนไข่แบบไหน เอาปากกาเคมีไปแต้มไว้ แล้วก็ปุ๊บ ก็แยกมาให้มันเหลือแม่เดียวนะครับ เอาไข่มาใส่ในตู้ไว้ เพราะไข่ไก่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แยกออกมา เพราะตัวพ่อผมปล่อยคุมฝูงนะครับ แต่บางตัวก็เอาใส่ในกรง กรงเพาะนะครับ นี่ครับ พัดลม สี่จุดห้า นิ้ว ขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ซื้อมาเมื่อวานนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาท ใช้นานเลยรู้ว่าซ่อมยังไงยังไงนะครับ นานๆก็มีเสีย ไอ้รุ่นนี้มันใช้ตู้ มันใช้หลอดไฟสาม สามดวงนะครับ แต่ผมใช้สองดวงเองนะครับ สามดวงนี้มันเปลืองไฟ สองดวงก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็เอาถุงพลาสติกปิดด้าน รูที่ระบายอีกรูหนึ่งนะครับ ให้อุณหภูมิมันสูงขึ้น ไม่ให้หลอดไฟทำงานเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตู้ไม้นะครับ ข้างในปิดฟอยล์ไว้ ประมาณสองวันผมก็มาเติมน้ำนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายไฟก่อน แป๊บนึง หลอดไฟนี่ผมใช้ หกสิบ วัตต์หนึ่งดวงนะครับ แล้วก็ สี่สิบ วัตต์อีกหนึ่งดวงนะครับ มันจะได้ร้อยวัตต์พอดี ถ้าใช้สามหลอดนี่ค่าไฟเดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรวมทั้ง ไฟในไก่เล็กด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ เปิดเฉพาะให้ไก่เล็กนี่ก็ร้อยกว่าบาท เสร็จละ เอาไข่ไว้แบบเดิมก่อนนะครับ เมื่อกี้เก็บมาอีก หกเจ็ดฟอง มัน มันไม่ใช่ไข่ทุกวันนะครับ เพราะใส่ในกรงตับมัน บางวันก็ไข่ บางวันก็ไม่ไข่นะครับ บางทีก็เว้นสองวันไข่นะครับ แต่ถ้าได้หกเจ็ดฟองปุ๊บผมจะพอเลยนะครับ ต่อหนึ่งแม่ บางทีปล่อยไปก็ชนกันนะครับ ก็ต้องเก็บมาไว้ใส่ไว้ในกรงตับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วันที่แดดออกก็เอาใส่ ใส่สุ่มนะครับ ให้มันกินทรายนะครับ เอาหญ้าให้มันกิน ต้องเขียน ต้องเขียนไข่ไว้นะครับ เจ็ดแปดวันก็มาส่องเชื้อ ก็รู้แล้วครับ มีไม่มี ไม่มีก็ให้คนงานต้ม กินกับเหล้านะครับ วันนี้เก็บมาสองแม่นะครับ ได้ประมาณแปด แปดฟอง ฝนตกนะครับ มันเปียก ต้องเช็ดก่อนนะครับ ถ้าไม่เช็ดก็เขียนไม่ได้ นี่เมื่อกี้ไปเซ็นทรัลมาซื้อปากกามานะครับ ต้องเขียนไข่ไว้พ่อแม่ไหนนะครับ ถ้าเก็บไข่ทุกแม่ใส่ตู้ฟักนี่ เลี้ยงไม่ทันแน่นะครับ มันจะเปลืองค่าอาหาร ลูกเจี๊ยบก็ได้หนึ่งตัวนะครับตอนนี้ ออกเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปใส่ไว้หลังบ้าน ใส่รวมกันนะครับ ไฟฉายส่องไข่นะครับ ซื้อมา เจ็ดสิบ กว่าบาทเองนะครับ ปกติผมใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ตัวนี้ชัวร์กว่า มันปิดแสงหมดเลยนะครับ ตอนกลางวันก็ส่องได้นะครับ นี่ครับ มีเชื้อ นี่ใกล้ออกแล้วนะครับ เหลือสองฟอง คู่มันออกไปหลายวันแล้วนะครับ แบบชาร์จ ยู เอส บี นะครับตัวนี้ ตู้ฟักรุ่นนี้เป็นรุ่นอัตโนมัตินะครับ กลับไข่เอง ผมตั้งเวลาไว้ สองชั่วโมงกลับทีนะครับ ตัวตั้งเวลาก็เสียบ่อยอยู่นะครับ ผมเปลี่ยนตัวสองตัวละ ตัวตั้งเวลานะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้นานเราก็มารีเซ็ตใหม่นะครับ ไอตัวตู้ ไอตัวตั้งเวลานะครับ มันจะมี auto กับ manual นะครับตัวนี้ แต่ผมตั้งเป็น auto นอกจากว่า ถ้าจะเอาไข่มาใส่หรือว่ามาส่องเชื้อนี่ ผมก็พลิกขึ้นมาให้เป็น manual นะครับ แล้วก็หยุด ส่องเชื้อหรือว่าเอาไข่ใส่นะครับ ไอตัวซ้ายนี่ปรับขึ้นลงนะครับ เป็น manual แต่ตัวนี้เป็น auto กับ manual นะครับ ผมจะตั้งไว้ auto ตลอด ไอตัวขวาไอตัวสีขาวนะครับ ไอตัวพลิกเวลานะครับ timer ไอตัวนั้น magnetic นะครับ มันพลิกเองนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูหลังบ้านผมนะครับ ที่เอาไก่ลูกเจี๊ยบ ไป